ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ HORUS-X นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Japanese Drift Master นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวใน Steam ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็จัดมาแล้วนะครับผมก็เป็นแนวเป็นเกมแนว drift นะครับผมสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับผมนี่สไตล์ญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับผมใครที่ชอบ drift เนี่ยสาย drift เนี่ยต้องจัดนะครับผมพลาดไม่ได้นะเกมนี้นะก็ map ก็จะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เขาลดราคาอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเนี่ย map นี่โดนใจสาย drift เลยนะครับดูดิ drift เต็มเลยเห็นปะ ของแท้เลยนะครับผมนี่ โอเคป่ะเดี๋ยวผมจะไปขับรถจะให้ดูกันนะครับผมก็ก่อนที่จะมาอัดผมก็จะ เล่นมานิดหน่อยเนาะ และเกมนี้สามารถใช้ controller ได้นะครับผมแล้วก็เล่นแบบว่าใช้คีย์บอร์ดได้นะครับแล้วก็ใช้พวกจอยพวงมาลัยได้หมดเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปทำ quest ตอนนี้ผมติด quest อยู่นะครับผม เขาให้ไปตรงนี้นะครับผมตอนนี้ยังเป็นแบบอ่าออกแนวหมดเนื้อเรื่องนิดนึงนี่ครับผมไป อันนี้ก็คือรถคันแรกนะที่เขาให้เรามานะครับผมคือผมซื้อพร้อมตัว ดี แอล ซี นะตอนนี้มันแค่หกร้อยกว่าบาทนะครับผมเกมจริงมันแค่เกมจริงอะมันหกร้อยแต่ผมซื้อพร้อมพ่วง ดี แอล ซี มาหกร้อยเพราะว่าตอนนี้มันลดราคาอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไป บอกเลยเสียงรถเกมนี้แม่งสุดจริงครับผม ดูไอ้ ไปครับ ไง ของแท้ว่ะ ครับ ยังยังดิฟอะไรเยอะไม่ได้นะยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผม แต่เสียงรถแม่ง โอ้โหเสียงรถแบบกินใจมากเลย แล้วก็สามารถปรับได้หลายมุมมองนะทุกคนเลยนี่ปรับมุมมองไกลเนี่ยแต่ผมใช้บ่อยนะมุมมองเนี้ย มุมมองไกลๆนะเห็นล้อง่ายแล้วก็มีนี่นี่มุมมองแบบนี้นะครับผม แต่มุมมองแบบนี้แม่งเล่นยากดูทรงน่าจะยากเลยครับผม นี่แล้วก็ข้างล้อนะครับผม โอ้เสียงแม่ง ชอบเสียงรถเกมนี้ว่ะคือแบบจัดจ้านแล้วก็มีตรงนี้ถ้าใครใครใช้จอยพวงมาลัยก็จัดได้นะตรงนี้นะแล้วก็แบบทำจอใหญ่ๆนะครับแล้วก็ดิฟสวยเลยก็จะมีแบบนี้นะครับผมนี่ อ่า ก็ ภาพสวยเอาเรื่องนะครับผมก็ได้แนวแบบว่ากลิ่นอายญี่ปุ่นมาเลยนะ JDM ล้วนๆเลยนะครับผม ไป เล่นเลยดีกว่า ขออนุญาตใช้เป็นแบบนี้นะครับผม แบบนี้รู้สึกว่ามัน ดิฟง่ายกว่านะครับผม ทุกเกมมาในมือทงมือถืออะ อันนี้ขับธรรมดาไปก่อนเนาะอุ้ย มันก็มีหลายโหมดนะมีทั้งแดกทั้งอะไรเงี้ยนะบอกไว้ก่อน แดกก็มีเล่นแบบเป็นสนามก็มีนะครับเกมนี้ โอ้โหเกือบชนเมื่อกี้ โอ้ย ชอบเสียงมากเลยเกมรถเนี่ย น่าจะเป็น quest โอ้โหแค่ ห้าร้อยเยนให้ทำอะไรเนี่ย ครับก็จะมีพวกเนื้อเรื่องให้เราอ่านแบบนี้นะครับผม ผมว่าน่าจะประมาณ สองสาม เดือนอาจจะมีภาษาไทยก็ได้นะครับ ถ้ามันนิยมนิยมนะครับผม แต่ถามว่าอ่านไม่อ่านครับผมไปเลยครับผม เราจะแต่งรถแล้วก็ drift รถนะครับผม ไป มา
三、二、
ให้เราเป็นแท็กซี่
一。
ไปฮะไหนแท็กซี่ drift ครับส่งลูกค้า ห้ามชนห้ามชน ปัดสักเล็กน้อย โอ้มีจับเวลาด้วยเหรอ ไม่ drift ด้วยอ่ะ ค่อยๆไป หักศอก ไอจะ drift ก็ drift เท่าไหร่สองนาที ไปจ้า เกม drift จริงปะเนี่ยฮะ <laughs> มันก็หลากหลายดีนะไม่ใช่ drift อย่างเดียวมันก็น่าน่าเล่นอยู่นะ แล้วก็มันมี drag มีอะไรด้วยนะครับเกมนี้ ไปฮะ เนี่ย drift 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 เนี่ย อ๋อนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอนะ อืมเออนิดนึงอ้าไอ้ชิบหายเอา พอดีนะ damage ไม่ออก อ๋ออ้า ใช้จอยลำบากหน่อยนะ เออ <laughs> ขับดีๆเถอะ ครับเข้าเมืองแล้วเข้าเมืองแล้วอืดเบรกนี่มีบีบแต่ด้วยมือชอบลั่นกดบีบแต่ชิบหายเลย อ่าถึงแล้วจ้า โอ้ สองหมื่นเจ็ดเยน ในในนี้ก็คือเป็นค่าเงินเยนเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็จะมาเป็นเนื้อเรื่องเล็กน้อยนะครับผมก็ใครอ่านก็อ่านไปนะครับผมไม่อ่านครับข้ามไปเลย โอเคต่อไปให้เป็น drift event นะครับผม โอ้โห
三、二、
ต้องเป็นอย่างนี้วะ
一。
drift ตามเหรอ drift ตีคู่เหรอ ตาย drift คนเดียวกูยังจะตายเลย อ๋อโหเข้าก่อนได้ไหมเนี่ย ถือว่านำอยู่ถือว่านำอยู่ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งนะ drift ในเนี้ยใช้จอยเล่นด้วย อ่ามาเกียร์สองแล้ว อ๋อมาดิอ่า อ๋อออกนอกเส้นทาง ทำยังไงล่ะทีนี้ชิบหายแล้วไปจ้า
三、二、一。
มา มาถึงก็แซงเลยอ่ะมาดิ มา อืมมาเด้มาเด้มาเด้ อ๋อรถ ดิฟเกียร์สองดิฟง่ายอยู่นะ ไปครับ อ่ะ ไอ้โดนแซง อ่ะ ดิฟยากแค่ <laughs> มีหักสองด้วย ตอนนี้เรานำอยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อโอเค แรกๆอาจจะเหวอหวาหน่อยนะทุกคนโทษทีนะครับ ได้อยู่แสนเยนเมื่อกี้ อ่าเราได้รถใหม่นะครับผม รุ่นไรนี้อ่ะ ก็เมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าใครเล่นใช้เคยใช้จอยแบบดิฟพวกบนนู่นบนนี่นะครับผมผมว่ามันน่าจะน่าจะง่ายเนี่ยแหละดูทรงแล้ว มา มีรถอะไรมั่งเดี๋ยวเราขอขอดูก่อนนะว่ามีรถอะไรให้เรามั่งนะครับ รถโอ้โห เอช เอส ดูก่อนส่วนมากก็จะเป็น JDM นะ นี่ JDM มันต้องนี้ป่ะวะ Diff อะนี่ ไอ เซเว่น เอฟ ดี นะครับผม ก็เป็นลิขสิทธิ์แท้หมดเลยนะครับผมเพราะเป็น JDM นะครับอันนี้ก็เป็น Silvia นะครับผม เอส สิบสาม นี่ก็ เอส สิบสี่ มาหมดอะ แล้วก็เป็น เอส สิบห้า นะครับผม N อ่า สามห้าศูนย์ แซด นะฮะตัวนี้ แต่ทำไมมัน แซด สามสาม วะ อ๋อ แซด สามสี่ สามสี่ อ๋อ สามห้า มันต้องเป็น แซด สาม อ๋อ สามสามหรอเขาเรียกอันนี้ก็คือ สามเจ็ด นะครับ อ่าสามเจ็ด แต่ทำไมในนี้มันสาม Z สามสี่วะอันนี้ผมไม่เข้าใจอันนี้ก็เป็นอ่า อาร์ สามสี่ แล้วก็มี Z อันนี้ Z อะไรวะ Z สี่ร้อยเอ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่ป่าวะ Z ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นซูมูโร่ นี่ซูมูโร่ก็มา อีโว อีโวน่าจะปรับเป็นขับหลังวะวะ เฮ้ย อีโวขับสี่นี่ว่ะ ขับสี่มันจะดิฟได้เหรอเฮ้ย มีอันนี้ด้วย รถบรรทุก เจ๋วว่ะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ เอ็กซ์ ดี Civic ครับ อันนี้ก็จะเป็น เอส สองพัน มีแต่ตัวใหม่เหรอ เอ็น เอส เอ็กซ์ เนี่ย อืม ก็จะมีประมาณนี้รถก็ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคเรามีคันเดียวก็คือคันนี้นะครับผม รุ่นอะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นอะ เต้าหู้เหรอ ไม่ใช่ด้วยเอาไป มาเรียบร้อยแล้ว โอเคก็คือคันนี้แหละเมื่อกี้ให้เราไปดูเฉยแต่มีปลดล็อกแค่คันเดียวนะ ไป เหมือนเต้าหู้ตอนแรกน่าจะให้เต้าหู้เรามาปะ ทำไมคุณไม่ให้เต้าหู้เรามา ผมก็ไปทางนี้ได้ นี่ข้างในไปครับ มือไม่เข้าเกียร์เลยอะ น่าจะพาเราไปแต่งเครื่องป่ะทำไมตังมีแค่สองสองพันเยนเองวะเมื่อกี้ได้ตั้งแสนกว่ายังไม่ได้ซื้อเลยนะคันนี้ คุณหลอกดาวนี่หว่า นะครับ อยู่ไกลแท้ล่ะทำไมต้องขึ้นเขา อ่าดิฟเล็กน้อย นี่มีต้นซากุรงซากุระ แต่เกมนี้รถไม่พังนะบอกไว้ก่อนนะ เอ็น พี ซี เบาหวิวเลยคันนี้เกมนี้ โอ้โหรถเลี้ยวดีจัด เออเป็นไงอ่ะเป็นไง ไอ้นี่มันซีวิกนี่ว่า ไปจ้าทำไมร้านรถอยู่ไกลจัง หรือว่าเราอ้อมวะ เราอ้อมมาเนี่ยอ๋อจะถึงแล้ว แมปในนี้มันสามารถ drift ได้หมดเลยนะทุกคน เขาทำมาเพื่อ drift โดยเฉพาะเลย แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะ นี่คืออะไรผมไปแต่งก่อนได้ไหมผมอยากแต่งรถนะ อันนี้คืออะไรแสนเยน โอเค ทำ quest ก่อนแล้วกันจะได้มีตังค์นะครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์เลย โอเคมาอีกแล้วนะครับเนื้อเรื่อง จัดไปครับผม รถใหม่ป้ายแดงมาโชว์สาวนะครับผมแล้วก็มา drift นะครับ เพื่ออะไร
三、二、一。
อันนี้คือแข่ง drift สี่คนนะครับ โดยที่รถกูยัง drift ไม่ได้เลย ทำไมไม่พากูไปแต่งรถก่อนนะ แล้วผมจะชนะเข้าได้ไหมเนี่ยฮะ <laughs> ดิฟไม่ได้เลยดูดิ เฮ้ยพอไปวัดไปวาได้อยู่นะ ได้อยู่ที่สอง <laughs> ได้อยู่ที่สองอ่ะ โอเค มันต้องแต่งรถได้เดี๋ยวผมดูก่อนว่าแต่งรถตรงไหนตรงนี้ปะ อันนี้คือเรียนเดี๋ยวต้องขับรถไปดูก่อนนะครับมันอยู่แถวแถวนี้แหละผมว่ามันต้องแต่งได้ อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่เรียน ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่พาไม่อะไรผมเลยอะ เดี๋ยวดูในแมปก่อนนะ ในแมปยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะทุกคนนะ นี่ประวัตินี้ต้องเราต้องไปลงรถ fast travel ไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ fast ได้วะ จัดเลย fast travel ครับมา ยังไงต่อ ยังไงต่อ เราจะเข้าไปแต่งยังไง อ่า กด เอ สตาร์ท มา รถเหรอ อืมอันนี้คืออะไรอ๋อนี่โปรไฟล์นะครับผม อันนี้อะไรนี่ซื้อรถนะครับอ๋อยังแต่งรถไม่ได้เหรอ อืม ออกก่อนออกก่อน ยังแต่งรถไม่ได้ว่ะทุกคน อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ นี่คือ test เครื่องใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือจูน นี่จูน จูนจริงด้วยอ่ะจูน อ๋อ นี่โหลด จูนโหลดนะครับผม จูนโหลด อ่ะโหลดลงสักนิดนึงนะครับผม ก็มีระบบจูนเครื่องปกตินะครับผม ให้เราจูนนะฮะ โอเค เอาไว้ก่อนนะครับผม โอเค มันก็จะมีประมาณนี้นะ มันยังไม่ได้ปรับเครื่องให้ผมเลยนะครับผม นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบประมาณนี้ก่อนนะครับผมไว้คลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูของแต่งแล้วก็อะไรต่ออะไรนะครับภายในเกมนะว่ามันแต่งอะไรได้บ้างแต่เมื่อกี้ไปเจอมาแล้วนะครับผมว่าการจูนมันมีอยู่ตรงไหนนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผม JDM Drift Master นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ part นี้นะครับผมไม่ต้อง part หรอกเอาเป็นคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นให้มันปลดล็อกก่อนนะครับผมสำหรับ พวกการแต่งรถอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมใครชอบดิสก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมแนะนำให้ซื้อพร้อม ดี แอล ซี นะครับประมาณ หกร้อยยี่สิบกว่าบาทเองตอนนี้มันลดอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะรีบไปซื้อด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม HORUS-X นะครับต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย